Jayāsanāgatā buddhaṃ jetvā māraṃ savāhanaṃ.
สวัสดีครับ แฟนคลับ วันนี้จะเป็นรายการ พระเข้าสู่การประมูล วันที่ 25 มิถุนายน 68 จะมีทั้งหมด 25 รายการนะครับ แต่ก่อนจะเห็นพระประเภทไหนอะไรบ้าง ก็ขอเรียน เรื่องที่ไม่สบายใจให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่ง เพราะเชื่อว่าบางคนทราบแล้ว ก็อย่าเพิ่งรำคาญนะครับ เพราะบางคนไม่ทราบ ก็จะได้ถือโอกาสบอกคนเหล่านั้นด้วย มันเกิดความยุ่งยากขึ้น ซุนวูบอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจ รู้หน้าไม่รู้ใจซุนวูนะฮะ ปราชญ์ยิ่งใหญ่ของจีน ผมพยายามเล่นซื่อๆตรงๆ ทำให้ง่าย ยากให้มันง่าย ไม่ต้องวุ่นวายมาก เมื่อมีคนเข้ามาป่วน ป่วนแล้ว ทำเลอะเทอะด้วย เราก็เกิดความรู้สึกที่ไม่ดี แล้วคนใกล้ชิดผม หลายคนนะฮะ ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลย ไม่พอใจ พวกผู้ใหญ่เหล่านี้ เขาไม่พอใจ แล้วก็บอกทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็เลยเรียนให้พวกเราทราบ ว่านี่ปรึกษาก่อนว่ามีความเห็นยังไงนะครับ คนที่เคยเข้าสู่การประมูลแล้ว ไม่ใช่คนที่ไม่ดีเป็นคนดีทั้งนั้น เรารู้จักกันพอสมควร ไม่เคยมีปัญหา ทั้งทางตรงและทางอ้อม ตอนนี้ก็เลยมาคิดว่า จะทำอย่างไร ผมเรียนปรึกษานะครับ สำหรับคนที่จะเข้ามาใหม่ เราไม่รู้ใครเป็นใคร ชื่อจะไปใช้อะไรก็ได้ ไม่มีหลักเกณฑ์อะไรที่จะประกันได้ว่า มาดีมาร้าย หรือคิดไม่ดี ผมเชื่อว่า คนถ้าสวดมนต์ไหว้พระ และนับถือสมเด็จพระจารย์โตพรหมศรี เชื่อถือเรื่องวัตถุมงคล จะเป็นคนดีทุกคนครับ โบราณบอกหน้าซื่อใจคด เราพยายามจะแก้ปัญหาจึงปรึกษาก่อนว่า คนที่เคยเข้าประมูลแล้วเรารู้จัก ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนประกอบ นี่ปรึกษานะครับ คนใหม่ที่จะเข้ามาเราไม่รู้จัก เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้ ใช้ชื่ออะไรก็ได้ เราไม่รู้ เพราะเราซื่อๆตรงๆเล่นง่ายๆ นี่ปรึกษานะครับว่าคนใหม่ที่ยังไม่เคยเข้า เราไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนประกอบสู่การประมูล จะได้ไหม เพราะถ้าบัตรประชาชนเข้าสู่การประมูลเนี่ย ถ้ามีปัญหาขึ้นมา เขาหนีไปไหนไม่ได้ เราพูดกันในทางโลกนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่แนะนำมา ผู้ใหญ่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนนะ ฉะนั้นอยากจะฟังความคิดเห็นของบรรดาเพื่อนพี่น้อง ที่เราร่วมเล่นร่วมกันมาเนี่ย จะคิดยังไง คงใช้เวลาพูดคุยกันตรงนี้ไม่เกิน10 นาทีนะฮะ ก็พิมพ์เข้ามาเลยหรือโทรตรงก็ได้ เราจะได้รู้ว่า มีความเห็นเป็นอย่างไร นะครับ เชิญนะฮะ เชิญร่วมกัน รักษาความ ดีงามความเป็นธรรมไว้
ไปตัด
ถ้ามี ก็ช่วยบอกมาด้วย โดย เราจะตัดข้อความนั้นเก็บไว้ ว่า ท่านผู้ใดมีความเห็น เห็นดีด้วย ช่วยการขจัดคนพาล ให้พ้นออกจากวิถีทางบุญกุศล ครับ